สวัสดีครับ พบกันกับช่อง อ.รุท ว่าวก้านลาน จังหวัดชัยภูมิเหมือนเก่านะครับผม นี่มาแนะนำนะครับ เนื้อหวายที่ดังดีนะครับผม คนเบิ่งลำแบบใดนะครับผม อันนี้เป็นหวายขี้ไก่นะครับ หรือว่าหวายขาว คนอีสานเอิ้นหวายขาวนะครับ หรือว่าคนจันทน์เอิ้นหวายขมนะครับ หรือว่าหวายเมาคีก็ว่ากันไปนะครับ ก็ชนิดเดียวกันนะครับผม นี่มาเบิ่ง อันนี้เนื้อหวายที่ดังดีนะครับ นี่ครับ ลำเขาสิลายๆ จังซี่ครับผม นี่เสียงสิออกคมชัดเลยครับผม ดังดีครับ บางทีก็ช่วงชนมากสิอยู่ช่วงโคนๆ ช่วงโคนช่วงกลางครับ โคนช่วงกลางครับ กอเดียวกัน แต่ว่าถ้าเจอเนื้อแบบนี้ก็เสียงสิแตกต่างหมู่ครับ เสียงสิคมชัดครับผม คมชัด คมชัดมากครับ ส่วนกังวานบ่กังวานอยู่ที่ใบน้อยใบใหญ่นะครับ ถ้าใบใหญ่สิกังวานครับ ใบน้อยสิบ่กังวานนะครับ ใบ 15 มิลขึ้นไปครับ 14.5 มิลขึ้นไปนะครับ สิกังวานครับผม แต่นี่ใบนี้สิ ใบลำนี้สิอยู่ประมาณ 15 มิลลิเมตรนะครับผม ที่ช่างขีดไว้คือว่าช่วงที่ไปดัดนะครับผม มันคดครับ ต้องดัดให้ตรงครับ ให้เบิ่งครับ เนื้อจะออกลายๆ นะครับผม เนื้อลายๆ แบบนี้นะครับ นี่เป็นหวายบ้านอาจารย์สุเทพนะครับ จังหวัดตราดนะครับ หวายป่าปาล์มครับเนี่ย ป้าปาล์มครับ นี่จำได้ครับ ชุดนี้ครับ ป้าปาล์มครับ โอเคนะครับผม มีของดีก็มาแนะนำให้กันฮู้เนาะครับ ส่วนสำหรับผู้ใดมักสนูใบหวายแล้วก็บ่ทันได้เข้าใจเรื่องเบิ่งเนื้อลำหวายภายนอกนะครับผม ภายนอก มีลายอยู่สองแบบนะครับ ลายแบบหนึ่งสิเป็นเนื้อแข็งครับ เนื้อออกแข็งๆ ครับ แต่นั่นก็ดังดีกันครับ แต่ว่าก็ต้องใส่ฝีมือในการเฮ็ดจักหน่อยครับ นี่ออกหวายลำลาย แต่ว่าเนื้อนิ่มนะครับ เนื้อออกนิ่มๆ ครับ เนี่ยสิออกแบบเสียงสิคมชัดครับผม ใบนี้กังวานแน่นอนครับ เพราะว่าใบโต 15 มิลนะครับ นะครับ เฮ็ดใบสั้นนะครับผม โอเคเนาะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับผม มีโอกาสก็ได้มาแนะนำเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ในการเบิ่งใบหวายเนาะครับ เบิ่งลำหวายนะครับ โอเคเนาะครับ คลิปนี้แค่นี้เนาะครับ สวัสดีครับผม ใบไม้ครับผม นี่ใบทำนองแข่งเนาะครับ ใบโต 14.5 มิล ใบยาว 90 เซน คันเมตร 42 นะครับ มาลองฟังเบิ่งครับ โอเคนะครับผม พอได้ฟังครับ